ครับ <coughs> ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ผู้ติดตามยูทูบของผมทุกคนนะครับ ช่องนักล่าเห็ด ซาแนล ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม และเข้ามาชอบก็กดติดตามให้ผมนำเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาส่องเห็ดไข่เด้อพี่น้อง มาส่องเห็ดไข่ เมื่อวานนี่ก็มา โอ้ย บานเลยพี่น้อง เมื่อวานผมก็มากับยายหนูนะครับ มื้อนี้เพิ่นบ่มา เพิ่นเมื่อยนะครับ นี่เห็นบ่นี่ จูมมัน คุณบานมันพี่น้อง จูมหนึ่งครับ โอ้ย หักเจาะพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ จูมหนึ่ง คืนนี้ก็มา ยังบานได้อยู่นะครับ นะครับ กำลังเกิดนะครับ มาเมื่อคืนนี้บ่เห็น ผมก็ขอเก็บนะครับ เก็บซะก่อนนะครับ โอ้ย บานไปพี่น้อง อันนี้บ่เห็นนะครับ เมื่อคืน เห็นบ่ครับนี่ นี่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ มันเนี่ยบ่เห็นนะเมื่อคืนนี่ บานมันพี่น้อง กระตาผมก็เอาไว้ทางนั้นนะครับ มาจากถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ผมก็สิ ผมมีมือถือแล้วพี่น้องเอ้ย ผมก็สิเอากองไว้นี่ซะก่อนนะครับเนาะ จึงสิไปหาเลาะเบิ่งอีกนะครับ นี่ครับ จูมนี่นะครับ นี่ มันก็จะเอาไว้นี่ซะก่อนนะครับ มันก็สิไปเลาะเบิ่งนะครับ ส่องเบิ่งป่านี่ หมายเดิมเพิ่มเติมคือเห็ด เมื่อวานนี่มาป่านี่นะครับ มันได้จูมเดียวนะครับ ได้จูมเดียวเห็ดขอหลออยู่นะครับ มันนี่ก็ได้บานหนึ่งกับสามจูม สี่จูมหน่อยๆ แต่ผมก็พ้อไว้อยู่นะครับ ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆ เชิญชวนคนนะครับ เอามาเบิ่งเห็นบ่นี่ โอเค มันเคลียร์เลยพี่น้อง เบิ่งทุกคนนะครับ ถ่ายทำให้พี่น้องมาเบิ่ง ให้หมู่พวกเบิ่งนะครับ ปกไว้ก่อน จีมันกำลังจะออก รอบนี้เป็นรอบสองเลยครับ ของปีนี้นะ เห็ดตะไคร้นะครับ ส่วนเห็ดละโงกนั้นผมก็เก็บมา สามคืนสี่คืนซ้อนนะครับ ผมบ่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆ เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันยากนะครับ คนไปไต่หลาย เฮาก็ถ่ายทำยากนะ จะทำวิดีโอนี่แหละครับ กะต่ามานะครับ นี่นะครับ นี่ออกดีขนาดนี้พี่น้อง ผม <coughs> ก็จะให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นหยังบ่ ขาวๆ นะครับ ขาวๆ นะครับ ตอนสอนนี่พี่น้อง โอ้ย นะครับ พี่เห็ดเด้อครับนี่ ตะไคร้ โอ้ย จังได๋เนาะ สิถ่ายพี่น้องเห็นดอกนี่ ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง นะครับ มาเมื่อคืนก็มาอยู่ผ่านมาครับนี่ โอ้ย ผมก็จะขออนุญาตเก็บ เอามาโชว์นะครับ เห็ดตะไคร้ใหญ่นะครับ นี่ครับ ผมขออนุญาตเก็บ การเก็บเห็ดในกลางคืนก็ให้ระมัดระวังนะครับ นี่ครับ สามบาน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา โอ้ย เห็ดอิหยังก็มันใหญ่คักใหญ่นะครับ โอ้ โอ้ย พ่อจูมซ้ำกำปั้นไปละ พี่น้องเอ้ย ครับเนาะ ขออนุญาตเนาะครับเนาะ โอ้ย ผมไปเอากะต่าก่อน ตาก่อนครับ อันนี้ซุมจูมมันนะครับ มันต้องแยกด้วยครับ เห็ดบาน เห็ดจูมนะครับ ต้องแยกถุง โอ้ย พี่น้อง แนมไปขาวจนพูนอยู่ โอ้ย ตาสอน ตาสอนพี่น้องเอ้ย ดอกนี่แหละ งามคักอีหลี โอ้ โอ้ย ใส่กะต่าแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ผมจะมาแต่ช่วงหัวค่ำอยู่นะครับ เพราะว่าเห็ดไข่ออก เพิ่นก็มีคนมาส่องคือกันแหละครับ ต่างคนต่างทำมาหากินตามวิถี <coughs> คนบ้านนอกคอกนา คนหากินบ้านๆ หาของป่ากิน พอได้ป่น พอได้แกง พอแล้วแลงแล้วงาย พี่น้องเอ้ย ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดแชร์ให้ผมนำเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ผมว่า โอ้ย ผมว่าแม่นนะแน่ นี่ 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 เห็นบ่เนี่ย มันกำลังเกิด ผมสิบ่เอา ยังน้อยอยู่ นี่ ผมสิถมไว้นะครับ ผมจะบ่ทันเอา มันยังน้อยอยู่ นี่ครับ ผมสิเอาแต่ซุมผมเก็บไว้ว่าหั่น สองจูม สามจูมนะครับ นะครับ ผมจะบ่เอาใส่ไว้นะครับ ผมขออนุญาตไปเอาถุงเห็ดก่อนนะครับ วางถุงไว้ทาง บ่ได้เอามา เข้าไปส่องทางอื่นนำ มีป่าเดียวนะครับ ป่านี่มันก็แค่ถ่ายทำนะครับ เพราะว่าบ่มี เดี๋ยวผมถ่ายหลายอยู่ครับ ไปเก็บเห็ดละโงก ผมบ่ฮู้ว่าสิโหลดจั่งใด มันโหลดบ่ทันนะครับ โหลดคลิปบ่ทันนะครับ จีน้อยก็หลายพี่น้อง เอาละครับเนาะ ผมก็ขอยุติคลิปนี้ลงเพียงแต่เท่านี้นะครับ ถ้าแวะเข้ามาชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องนักล่าเห็ดแชนแนล นักล่าเห็ดแชนแนล ถนัดแต่เรื่องหาเห็ดนะครับ หาเห็ดหาหอนี่แม่นเพิ่นโลดนะครับ ได้ยินข่าวบ่ได้ ผมก็ขอลงคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ